6 โมงครึ่ง คลองถมบ้านบ่าวมีเก็บเบิดแล้ว จากแม่ค้าเต็มนี่เบิดคู่คน แม่ใหญ่วิวกันหนีแล้ว ขาดพุ่นพากันหนียิงย่างยิงย่าง สิได้เบิ่งอีหยังล่ะพี่น้อง มีบักฮุ่งสามหน่วย ปลาทูสามเข่ง อุ้ยตาย เสาร์หน้ายังสิเห็นกันบาดนี่ พอได้เห็นจีปูอยู่ดอกไป
นี่เป็นหยัง
โอ้ย ตลาดบ้านบ่าวมีพี่น้องเอ้ย เหลือแต่น้องนี่เข้ามาซ่าเนี่ย เจอกันวันอังคาร วันพฤหัส น้องนุ่งเข้าไปกลางบ้าน มื้อนี้คลองถม เบิดเลยพี่น้อง จากบ่าวมีมาบ่าย 3 เต็มอยู่ บ่าวมีมาเอาเห็ดไปคุณแม่มาลีทองของเฮา ตาย ไปเบิดคู่คนแล้ว บ่ยัง แปนเอิดเติด พอได้เบิ่งกัน พอสิว่าบ่าวมีบ่ได้ของเจ๊ใหญ่ เรายังยังให้เบิ่งอยู่ดอก โอ้ย พี่น้อง มาขายดีครับ อย่ามาเด้อพ่อค้าแม่ขายกะสิมา ทุกวันเสาร์ยามมื้อแลง บ้านไผ่ทรายมูลยโสธร มาหาขายของพี่น้อง ได้ขายทุกอย่างแน่นอน การันตี ได้ขายทุกอย่างแน่นอน อันนี้ก็ฮอกมาหลังหมู่มาประมาณ 4 โมงแลงเบิดล่ะ โอ้ยตาย อีหยังล่ะนี่ เห็ดปวก
เห็ดปวก เอาเนี่ย ถืกๆ
โอ้ย เอาไปแล้วนั่นเลย นำไอ้คุณพี่เล่านั่น
เอาอีก
เอาอีกไปยังไงล่ะ ตองเท่าไหร่ 50 บาท
บ่แล้ว 40
โอ้ ตองละ 40 สองตอง 80 แกงบักใหญ่ ปาด บ่มีหยังเบิ่งพี่น้อง จากแผงเต็มแล้วคุณพ่อหนีเบิดแล้ว เมียเบิดคู่คนแล้ว บ่ยังอีหยังล่ะนั่น อีหยังนั่น ขัวแม่เป้งบ่ โอ้ย ตาย ให้คุณพี่ อ่ะ บ่ต้องไปไกลให้ยาก ปกติสิไป น่าสิไปเจออยู่คลองถมกุดชุม วันพุธยามมื้อแลงเนาะ เรามาหาฮอดหม่อง นี่ จบเกียร์มาพ้อว่าสิบ่ถ่ายเราดิ เพราะว่าพ่อค้าแม่ขายหนีเบิด แต่มาพ้อของที่แรที่สุดแล้วพี่น้อง แรไอเทมมากๆ พี่น้องไปหากินไสได้นี่ เอา ไปหากินไสได้นี่ เหลียวเบิ่งดีๆเด้อนี่ นี่ของเด็ดที่สุดพี่น้อง บาดเบิ่งเอา ทอดแล้วบ่คุณพี่ โอ้ ทอดแล้ว จานเท่าใดล่ะนี่ จานละ 100 หากินยาก อันนี้เป็นแมงง่วงคือจักจั่นครับผม อุ้ย โคตรเด็ดเลย เจ้าหามาได้จังได๋ เป็นตาเหงือดแท้พี่น้อง โคตรเด็ดเลย จักจั่นอ่อนเอา บ่น่าเชื่อว่าสิมี เจ้ามาจักเทื่อแล้ว บ่เทื่อแรกบ่นี่ นั่น ว่ามีว่าแล้ว มาถ่ายทุกเสาร์บ่พ้อลาว มาเด้อครับเด้อ อาทิตย์นี้ยังถือว่ายังใหม่อยู่นะครับเนาะ คนบ่ฮู้ พอคนฮู้แล้วว่ามีคิดว่ามันน่าสิยังดอก โอ้ย โคตรเด็ด ขออนุญาตครับ ไปหาจังได๋พี่น้อง ประเทศไทยมันยังยังอยู่บ่นี่แม่ จบเจียบกับพ่อถือว่าโชคดีแล้วพี่น้อง บ่เสียเที่ยว บ่เสียเที่ยว ปลานิลธรรมชาติเบิ่งก็ออก ถ้าปลานิลเลี้ยงอยู่บ่อปึ๊บ โตมันสิอ้วน เบิ่งใส่นี่ นี่เป็นปลาธรรมชาติเด้อครับเด้อ ให้เบิ่งเอา นี่ เบิ่งทางสัน เบิ่งทางเป เบิ่งทางสันนี่ นี่ธรรมชาติเลือดร้อยพี่น้อง อ่ะ ไปทางพุ่น พอได้เบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ย บ่าวมีมาซ่า คาใส่เบ็ดอยู่พี่น้อง
จ้า
คาใส่เบ็ดอยู่ บ่ทันคุณแม่ก็เบิดละ ผักเต็มแผง
เบิดละค่ะ
เหลือแต่เห็ดขมนี่ล่ะเฮา เห็ดยูคาเฮา บักเขือบักแตงผักยังพอได้เห็นอยู่ คันสัน
ซอกแนวกินมันอยู่ในถุง
ว่าครับ เปลี่ยนไปเบิดจากคนเต็มๆ เอาจังใดดีเฮา ของคุณแม่ก็เบิดเหลือขนมหมกอยู่สี่จาน ครับ ความสีเมียคือกัน ก็แม่นแล้ว มามีมาคำเนาะ ครับ บ่เมียก็ต้องเมีย เหลือหน่อไม้กับคันฝ้าย เฮ็ดเองเนี่ยนั่นผู้เฮ็ด จำได้แต่น้อยๆ เอาดอกผิดบ่คุณพ่อมีหน้าที่พามาซื่อๆ บ่เห็นนี่ โอ้ยตาย คันฝ้าย หญ้าโบราณเห็นบ่นี่ หญ้าสมัยโบราณเฮา อันนี้ก็คันบ่เข้าป่ากับบูน้ำบ่ได้กินนี่แน่นอนเลยนี่
แน่นอน
ของเจ๊อนงนานเฮาบ่มีหยัง ให้เว้าถึงปานใด มีแต่หน่อไม้คือเก่ากับแก่นคูนมารอผู้เฒ่าเคี้ยวหมากพี่น้อง
อันนี้ก็หมด อันนี้ก็หมด อันนี้ก็หมด
ฟังเจ๊หนึ่งก็เบิดแล้ว หมูปิ้งโบราณลาว ขายดิบขายดีพี่น้อง
หมดแล้ว
ครับ มาแล้ว เอา ตื่นแล้ว ตื่นแล้วพี่น้อง ดึก หลังจากที่ดึกใส่หมูดิบกับเพี้ยสดๆ ไปแล้ว ตื่นฟื้นแล้วพี่น้องผม เจอฤทธิ์เพี้ยดิบเข้าไป <laughs> เขาก็ฟื้น ไปเฮาไปทางพุ่น มาพี่ เจออีหยังล่ะนี่ อุ้ย ปลาทูเหลือซ้ำนี่ ไปเบิดล่ะ คุณแม่ท่อน 300 ถุงกันนี้แล้ว กับข้าวอันนี้กันนี้ เหลือบักพริก เหลือกระหอมกระเทียมพี่น้อง ฟังทางนี้พอได้เบิ่ง อันนี้กระหอมสีนี้แล้ว 60 โลเนาะครับ เอามาเนาะ เหลืออยู่ซ้ำนี่ โอ้ย ตาย เกือบบ่พออีหยัง คุณพี่บ่มา ความสิเบิดคือกันพี่น้อง สับบ่ทันแล้ว เดี๋ยวพอได้เบิ่ง เดี๋ยวพอได้เบิ่งพี่น้อง คันสั่นก็บ่เห็นกันเลยเด้นี่ โอ้ย บัดใดแท้มาเด้อพ่อค้าแม่ขาย บ่าวมีแนะนำเลยว่าต้องมา ต้องมา ต้มเต็มกะละมังกะเบิด คันบ่คาใส่เบ็ดสิได้เห็นเต็มๆ อยู่พี่น้อง โอ้ย ผู้สาวตลาดคลองถมบ้านสร้างไฟไส้มุ่นยโสธรโคตรงามเลยพี่น้อง เอาน้องนุ่งเขางามอีหลี ยอมรับพี่น้องผมพูดนะ ป๊าด ยโสมีคนงามปานนี้บ่พี่น้อง
คอยใส่แต่ย้ำมัน
ผักเผือก ฮะ อันนั้นก็งามยุบค่าใส่เบ็ดครับ ค่าใส่เบ็ดมาแล้ว ค่ำแล้วบาดนี่ ขายดีอีหลีเด้เนาะ คลองถมบ้านอันนี้ โอ้ย ครับ เดี๋ยววันพุธสิพาไปกุดซุ่มกันว่าจังซั่น กุดซุ่มนาสิ อันนี้เนาะครับเนาะ นาสิค่ำกว่านี่ อันนี้คุณลูกค้ารู้สึกว่าสิมากันเว้น 3 โมง 4 โมงแลงนี่คนเต็มแล้ว บาดพอมาฮอด 5 6 โมงแลงคือเบิดพี่น้อง เดี๋ยววันพุธเจอกันคลองถมกุดซุ่ม แบบนี้พอหายเหงาแล้วพี่น้องเนาะ พี่แนนจากเยอรมัน เอา พี่นุชจากสวีเดนเบิ่งเอา คันบ่ขอมาบ่มีบ่ได้ไอ้นี่ปานใด <laughs> เพราะว่าต้องถ่ายยามเบ็ดพี่น้อง ยังเหลือโซนทางพี่พอได้เบิ่ง ค่ำอีหลี ค่ำครับ มื้อนี้เจ๊ราคาใส่เบ็ดครับ คิดอยากได้ปลาฮวก 2 ขีด มื้อคืนบ่ได้จักตัว ปาด คุณหมอแมวเฮา ก็มาผู้ดีคักแท้ ไปขี่ใส่หน้าบ่าวมีเนี่ยเป็นหยังแนวนี้ ฮะ 20 บาทปานได้ฟรีพี่น้อง บ่รับปากพ่อเม็ด ผู้ดีๆ ไปขี่ใส่หน้าให้แหน่วะ พูดนะ เจ๊แจ่มเฮาพี่น้องผมขายแหลก 2 ทุ่มกับบ่หนีกับลูกค้าบ่หนี หมูสองเขียงขามามื้อละสามตัว ขาดทุกเขียงพี่น้องเบิดละนี่ ป้าติโท มาเด้อวันอังคาร เอ้ย บ่แม่นดิ วันเสาร์ยังมื้อแลงห่วย เบิดคือกัน เหลือแต่ส้มงัวพี่น้อง ครับ เบิดคือกันบ่ครับ เบิดคือกัน เอามากะละมังหนึ่งบ่ยั่งพี่น้อง เหลืออยู่จานเดียว ครับ เอามาฟาร์มหนึ่ง ส้ม 200 ถุงเหลืออยู่ซ้ำนี่เนาะครับเนาะ ต้มอีกประมาณเป็นร้อยอ่ะ ขายดีพี่น้อง ลองมาเบิ่ง ต้องลองกินตลาดบ้านบ่าวมีของถืกของแซ่บทั้งนั้นพี่น้องผม บางบ่อ อันนี้ก็บ่ยั่งแม่นบ่ คันหมองอึดบ่ยั่ง หมองนี่ก็บ่ยั่งนะ เหลือแต่หนัง คนก็สิบ่ยั่ง ขายดีหลายวิ่ง ไปฝังไปพ่นไดบอกเด้อเงินนั่นสิไปก้น รุ่นนี้บ่มีฝากธนาคารเด้พี่น้อง ได้ยินคุณพ่อเราซิมๆ ว่าฝังเอาเฒ่าว่าซั่น อย่าไปฝากธนาคารให้มันได้เงินเฮาว่าซั่น ดอกเบี้ยก็บ่ได้ดอก เอา บักแตงแบกกะดินงามๆ เอาหน่วยนี่มันหลุดออกมาเป็นจังได๋พี่น้อง บ่อนของธรรมชาติบ่นี่ มันหล่นบ่ คือออกมานอกจอจังซี่ กบ เออ ปลา เขียงมันใหญ่โลละ 80 เบิดพี่น้อง เอาเบิดอีหลี กบกะเหลือปิ้งเดียวนั่น นุ่มไหม ปิ้งอยู่นั่น ปิ้งเดียวนั่นบ่ นุ่มไหม เบิดแล้ว สิมาเหมาปิ้งกบอยู่เบิดแล้วพี่น้องผม เหลือกันนี่แหละพี่น้อง บาดหอมกระเทียมบักพริกข้าวคั่ว ตาย ตาย ตายพี่น้อง พุ่นนะ แก้วมังกร โซนเสื้อผ้าก็ยังพอได้นะครับ เกิบเก็บเกี่ยว เสียมสมวก หวด ติ๊บเติบ มีเบิดนั่นล่ะทางมีพี่น้อง ทุกวันเสาร์ยามมื้อแลง อยู่บ้านสังสร้าง ตำบลไพร อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร มาเจอกันเลยครับเด้อ มาเจอกันทุกแลง บ่าวมีแนะนำ คันอยากพ้อของหลายให้มาแต่บ่าย 3 คันอยากพ้อของป่า เพราะว่าตอนนี้บ่ทันทุ่มหนึ่งอะ ประมาณ 6 โมงครึ่ง 6 โมง 40 นี่คือมันเบิดแหม โอ้ ตาย เอา ไปพี่น้องผม เขียงหมู่เขียงนั่นก็ไปแล้ว หนีจากเฮาแล้ว แจ่วก็เบิด คันแม่นบ่าวมีบ่มาซื้อแต่บ่าย 3 บ่ได้กิน หรืออีกนัยหนึ่งว่าบ่ได้เลีย ขายดีคักดีแน่ ไก่เอามา 30 ตัวเหลืออยู่ส่ำนี่ ตาย สร้างว่า เบเกอรี่หอบมาเป็นรถกระบะก็เหลืออยู่ส่ำนี่ มันมาสิได้กินคันแนวนี่พี่น้อง ซูชิเอามาอีก 3,000 คำ เหลืออยู่ 10 คำแหม เอาพากันขายจังใดก็มาขายดีครับ เอาคันบ่เชื่อบ่าวมีให้มาลองเด้อ วันเสาร์ยามมื้อแลงมาเบิ่งบ่เชื่อ ขายดีคู่แนวพี่น้อง
ขายดีในตลาดดีดี
เอาขี้งัวตากแห้งมาก็สิบ่พอได้ขายอยู่บ่ คันขายดีปานนี้ร้านใดก็ได้ <laughs> เอาพี่น้อง ส่ำนี่ไปก่อน อยากได้ต้มจักถุงก็บ่ได้ บ่ก็ถิ่มกะละมังใส่กันคือเท่เลยดิ โอ้ย ตาย หม้อต้ม เหลือแต่แนวสิเอาไปล้าง บ่ได้กินดอก เหลือแต่น้องพรขอซะไปหยังละขวดนี่ โอ้ พ่อค้าแม่ขายอยู่แถวนี้บ่ธรรมดาพี่น้อง ลาบกะเบิด บ่าวมีบอกแล้ว เห็นบ่ ปฏิว่า เอ๊ะ ลาบไปก่อน ไปได้ ได้ ลาบไปก่อน ลาบเบิด ลาบเบิด เบิดอีหลีบ่เอานั่น เหลือแต่หนังเอาไปซะตี้นี่ ร้านนั้นก็เบิดนั่น แต่ว่าร้านนั้นเพิ่นสิมีเป็นพวกหางงัวขางัวคือกัน ก็มีแปรแบบนั้น ลูกชิ้นก็เบิดพี่น้องประมาณ 3,000 ไม้ บ่ยัง เกลี้ยงอูดสูด ปลาเดี๋ยวก็เบิด มีคนมาเหมาอยู่ดอก สลิดบางบ่อของแท้เด้นี่
ของแท้ ของแท้
ครับ ของแท้ เหลือปลาหมอคางดำ เราสิจัดให้ตัวเป้งๆ ถ้าเบิ่งบ่เชื่อ เจ้านี่การันตีได้ เห็นบ่แซลมอน เชื่อบ่ เราไปเอามา จากนอร์เวย์เรายังบินขึ้นเครื่องบินไปเอามาให้พี่น้องได้กินนี่ เอาลองเบิ่งบ่เชื่อ เบิดพี่น้องผมเอาไป ไป ไปซ้ำนี่แล้วมันค่ำบาดนี่ 6 โมง 40 เนาะพี่น้องนะ เบิดคู่แนวอีหลี สิมากินโค้กขวดเดียวยังบ่ได้กินเลยพี่น้อง ตาย